ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่วัดเขาวงพัฒนา โคกสำโรงนะครับ เราต้องขึ้นเราต้องเดินขึ้นบันไดด้วยใช่ไหม มีเวลาเดินขึ้นบันไดไหม เราเดินทางมาถึงวัดเขาลังพัฒนาแล้วนะครับกำลังจะเข้าวัด มาถึงนี่ก็ประมาณเกือบห้าโมงครับ เกือบห้าโมง เย็นเลย <laughs> เย็นมาก เนี่ยเข้ามาแล้วภายในวัดแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาในวัดแล้วนะครับ เหมือนจะเขาปิดหกโมงนะครับที่นี่ ปิดหกโมง วัดใหญ่มาก เราจะมาแป๊บเดียวแล้วก็ ก็ต้องไปวัด วัดดีหลังคนละอำเภออันนี้อำเภอโคกสำโรงครับ เราจะไปไหว้ องค์ปู่นาคราช มหาเศรษฐี ทางเข้าทางนี้นะใช่ไหมตัวเอง ใช่ไหม ทางเข้าทางนี้นะ เนี่ย วิรูปัก โขนาคราชเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้เลยครับ
อืม เรามาเย็น
คือตอนนี้ไม่มีใครมาแล้วนอกจาก นอกจากผมกับแฟนเพราะว่า มาถึงนี่เย็น
นี่ถามว่าทำไมถึง ถึงสร้างองค์ปู่แบบมันมีน้ำเลย
อ๋อนี่เหรอ
อืม
อ๋อนี่ถึงแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่ไงอ๋อไม่ใช่
เข้าไปเลย
มีป้ายบอกไหม
อืมก็ ใช่ไหม โอ้ยเย็น
ตอนนี้มาถึงเย็น ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ น่าจะเข้าทางนี้แล้ว
อืม
ห้ามส่งเสียงดังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มีน้ำ บรรยากาศดีมากเลย เดินมาถึงแล้วนะครับ เดินมาถึงแล้วครับ มันอยู่ในป่าเลย เราเดินมาถึงแล้ว เราเดินมาถึงแล้วครับ
สวัสดีค่ะ อืม
เราเดินมาถึงแล้วเราเดินมาถึงแล้ว เดินมาถึงแล้ว
บูชาทางนี้เลยค่ะ
สาธุสาธุ เดินมาถึงแล้ว เดินเข้ามาในถ้ำครับ เข้ามาในถ้ำ มีขุมทรัพย์ด้วย